น้ำ สิ่งที่พวกเขาเห็น คือห้องน้ำที่เงียบสนิท ไม่มีเสียงน้ำ กลิ่นเหม็นอับ และห้องสุดท้ายเปิดประตูค้างไว้ พวกเขาค่อยๆดันประตูเข้าไป แล้วก็เห็นศาลไม้นั้นจริงๆครับ เป็นศาลไม้เก่าๆ สีดำ ตั้งอยู่กับพื้น ด้านในมีเศษธูปเก่าๆ ทุกคนยืนมองหน้ากัน ไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลยสักคน และในจังหวะนั้นเอง ประตูห้องน้ำก็ปิดเองดัง ปั้ง ทุกคนสะดุ้งตกใจ ก่อนจะมีเสียงเหมือนเด็กผู้หญิง หัวเราะเบาๆ ดังมาจากด้านในของห้องน้ำห้องสุดท้าย ไม่มีใครกล้าขยับตัว แต่เนยกลับกลืนน้ำลาย แล้วพูดว่า ใครอยู่ในนั้น ไม่มีเสียงตอบ แต่แล้วไฟในห้องน้ำก็ดับวูบลงทันที กล้องมือถือที่เปิดอยู่จับภาพได้แค่ความมืดสนิท กับเสียงกรี๊ดลั่นของเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่ง พวกเขาวิ่งหนีกันแบบไม่คิดชีวิต และไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยหลังจากคืนนั้น แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ หลังจากคืนนั้น เนยเริ่มมีอาการแปลกๆ เธอเริ่มพูดคนเดียว ชอบนั่งเหม่ออยู่ในมุมมืด และที่หนักที่สุดคือ เธอเริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อเธอเบาๆทุกคืน สุดท้าย เธอต้องขอลาพักการเรียนชั่วคราว และทางบ้านก็พาเธอไปรักษากับพระที่ต่างจังหวัด แต่เรื่องที่หลอนยิ่งกว่านั้นคือ หนึ่งในเพื่อนที่ไปลองดีกันวันนั้น บังเอิญย้อนกลับมาดูคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้ แล้วก็เห็นว่าตอนกล้องแพนไปที่ศาลในห้องน้ำ มีเงาของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนยิ้มอยู่ข้างศาล ไม่ใช่เงาสะท้อนจากใคร แต่เป็นใบหน้าจริงๆของเด็กผู้หญิงที่ไม่มีใครในกลุ่มเคยเห็นมาก่อน ไม่มีใครกล้าขยับตัว แต่เนยกลับกลืนน้ำลาย แล้วพูดว่า ใครอยู่ในนั้น ไม่มีเสียงตอบ แต่แล้วไฟในห้องน้ำก็ดับ